อาจารย์ชัยเนี่ยกับผมก็ยังเคารพรักกันอยู่นะตรงนี้ผมก็ต้องพูดต่อหน้าลับหลังผมก็พูดเหมือนกันผมไม่ได้มีอคติอะไรกับท่านและผมก็เคยโทรคุยกับท่านเรื่องอาจารย์เบียร์ผมเคยร้องท่านหลายครั้ง
อืม
แล้วก็ท่านก็เมตตาผมบ้างแต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยพอดีมันอาจจะมีจังหวะช็อต feel ไปนิด
เราก็แบบอยากจะปรึกษาท่านก็โทรหาท่านท่านก็จะสอนคือเวลาอาจารย์ได้มุมอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยอย่างบางทีอาจารย์คุยกับท่านอย่างเงี้ยว่าแล้วเรื่องกฎหมายพระอาจารย์ว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยถ้าแบบเราควรแก่การฟ้องไม่ฟ้องแต่อาจารย์รู้ในใจอยู่แล้วว่าควรจะฟ้องหรือไม่ฟ้องแต่อาจารย์อยากฟังในมุมท่านแล้วท่านพูดว่าโอ้ยุ่งไม่ได้วินัยมันครอบไว้ให้โยมคิดเองอะไรเงี้ยไม่สามารถตอบได้ซึ่งบอกอาจารย์บอกว่าโอเคผมได้คำตอบแล้วครับอะไรเงี้ยมันก็จะทำแบบทำให้เราเห็นยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของ การฟ้องร้องคดีความใครนั่นก็เป็นหนึ่งในที่มาในกลยุทธ์ต่างๆที่อาจารย์กำลังพยายามเดินทางไปทำอะไรก็แล้วแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็เมตตาแนะนำว่าควรทำอะไรเข้าไปน้อมน้อมมาใครยังไงควรแสดงแบบไหนอะไรยังไงพระอาจารย์สมทบท่านก็คอยอยู่ไม่ห่างเลยท่านคอยตำหนิติติงเราตามธรรมเคยเวลาที่ บอกสอนอะไรเนี่ยอาจารย์จะรีบปรับเปลี่ยนตามใครพยายามบอกวิธีอะไรมานะมันน่าทำมากอาจารย์จะถามความเห็นพระอาจารย์ท่านก่อนแล้วพระอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าแล้วพระอาจารย์อาจจะคิดตรงกับใจอาจารย์ทุกครั้งเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยบอกว่าเขาบอกแนะนำมาให้ทำแบบนี้ครับควรแก่การทำไหมบอกพระอาจารย์บอกโอ้โหทำไม่ได้ถ้าทำแบบนี้เสียเลยมันก็ตรงกับใจอาจารย์ก็ทำให้อาจารย์ตัดสินใจได้ทันทีว่าโอเคจบยุติโครงการนั้นพับออกไป
อืม
เพราะเราแค่ลังเลไงเราลังเลว่านี่มันจะทำหรือไม่ทำดีเนาะเราก็เลยมีที่ปรึกษามากก็ปลอดภัยและที่ปรึกษาที่มีความฉลาดมีปัญญาขนาดนี้แล้วเป็นเนื้อหน่อเนื้อบุญนานาบุญขนาดนี้เนี่ยมันหาได้ยากอาจารย์ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองน่ะปลอดภัยขึ้นเยอะตั้งแต่ที่
อืม จริง
อาจารย์ได้มีโอกาสในการไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับท่านเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราปลอดภัยปลอดภัยทั้งในทางโลกและในทางธรรมอย่างแท้จริงเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนหลักธรรมที่ถูกต้องให้กับเรา
อยากจะขอว่าอยากจะฟังน้องอี้กับน้องกิ๊กว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสเพราะเมื่อวานพี่ตาได้มารอบนึงแล้วเนาะได้มาคุยกับอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์จัดอย่างนี้แล้วก็คือแบบนี่เป็นครั้งที่3มั้งที่อาจารย์เบียร์จัด
อันที่สาม
ใช่ได้มาร่วมแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างได้มาเจอแฟนๆอาจารย์เบียร์ด้วยเชิญน้องกิ๊กก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เราได้มาคุยธรรมะได้มาเป็นกัลยาณมิตรนะเราได้มาแชร์ข้อธรรมกันก็เหมือนกับเราได้เป็นกัลยาณมิตรที่จะแบบจูงมือกันไปเดินบนหนทางแห่งความพ้นทุกข์ค่ะ ก็ดีใจขอบคุณที่อาจารย์เบียร์คิดถึงเป็นเกียรติมากนะคะ
สาธุอนุโมทนาจ้า
แล้วเดี๋ยวยังไง แล้วเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เชิญอาจารย์เบียร์ก่อนอาจารย์เบียร์จะต้องไปอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์นะคะ
สาธุสาธุสาธุ
<laughs> ได้พบได้คุยกันอีกนะคะ
สาธุอนุโมทนาอนุโมทนาจ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
ค่ะ ค่ะ
พี่อี้ล่ะคะพี่อี้
ครับถามว่าอะไรนะ
ถามว่ารู้สึกยังไงที่เราได้มาสนทนากันในวันนี้แล้วก็ได้มาคุยกับแฟนๆอาจารย์เบียร์ด้วย
ข้อที่หนึ่งเนาะเราคงสั่งสมบุญกุศลร่วมกันมานะอย่างพวกเราพี่ติ๊กพี่กิ๊กพี่ตาเนี่ยก็20-30 ปี
<laughs> สังสมมันหนัก
พี่เบียร์
<laughs> ไปหนีกันไม่พ้น
อาจารย์เบียร์ก็เราคงจะอยู่ด้วยกันจากนี้ไปอีก20-30 ปีนะครับถ้าเราอยู่กันถึง
อื ม
อันที่สองเนี่ยผมคิดว่าการมีกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นมากนะครับในการสื่อสารธรรมะ โดยเฉพาะในโลกของโซเชียลมีเดียไม่รู้อาจารย์เคยฟังที่ผมพูดถึงอาจารย์ในช่อง Top News หรือเปล่าที่ว่าผมมองว่าอาจารย์มี3ร่างนะครับร่างแรกก็คือร่างปราชญ์นักปราชญ์เนี่ยคือร่างที่เจอครูบาอาจารย์
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า ร่างนั้นเนี่ยเป็นร่างที่น่ารักที่สุดแล้วก็ทรงภูมิที่สุด ร่างที่สองคือร่างโปรดก็คือร่างที่อาจารย์เนี่ย ได้อยู่ท่ามกลางลูกศิษย์และคนที่ตั้งใจฟัง นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความเมตตามีความ น่าเอ็นดูน่ารักที่มีให้ต่อลูกศิษย์ลูกหา ร่างที่สามเนี่ยก็เป็นร่างที่มีปัญหาเยอะหน่อยคือร่างปราบ
เยอะมาก
ร่างปราบเนี่ยก็คือเป็นร่างที่เหมือนกับ อาจจะเป็นกุศโลบายที่อาจารย์เคยพูดในรายการแต้มต่อที่เราไปออกด้วยกันซึ่งผมก็พยายามจะช่วยอธิบายแนวนั้นเนี่ยแต่คนจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้คือร่างที่เป็นกุศโลบายที่ทำให้คนเห็นว่าการมีไหวพริบปฏิภาณและการสื่อสารในทางธรรมะแบบตรงไปตรงมาที่กระเทาะเปลือกที่หุ้มห่อด้วยกิเลสต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้คนหลายคนตาสว่างและก็กระจ่างชัดในชีวิตว่าควรจะไปทางไหน แต่ว่าหลายคนก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่า มันก็มีสิ่งที่ยังเป็นความเชื่อที่เขาเลือกที่จะเชื่อซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาจารย์หรือบางร่างบางเรื่องในร่างปราบเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ วิธีการแสดงออกหรือการสื่อสารเนี่ยมันอาจจะทำให้คน เขาอาจจะรับไม่ได้เช่นบางทีมันต้องการแบบอะไรที่มันตรงตามตัวอักษรเป๊ะๆซึ่งอันนี้คือลักษณะของ อนุรักษ์นิยมตัวจริงก็คือในโลกสังคมแบบไทยเนี่ยเป็นเถรวาทก็คือเป็นอนุรักษ์นิยมก็คือเป็นลักษณะที่ว่า ต้องอิงอ้างตามแบบฉบับ ของตัวบทแบบชนิดที่ว่าห้ามคลาดเคลื่อนห้ามตีความใหม่ซึ่งก็มีความส่วนถูกที่อาจารย์พยายามทำเรื่องพุทธการสื่อสารด้วยพุทธวจนะเนี่ยผมเข้าใจ แต่บางครั้งพอมันทำให้เกิดการปะทะกันแล้วกันนะครับปะทะกันระหว่างความคิดปะทะกันระหว่างความเชื่อปะทะกันระหว่าง ข้อเท็จจริงข้อมูลต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้คนที่ ถูกปะทะและกระเด็นออกไปอ่ะบางทีเขาจะผูกใจเจ็บอาจารย์ก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า อาจารย์ดื้อ มองว่าอาจารย์เบียร์ดื้อดื้ออะไรเงี้ยพูดธรรมดาก็ไม่ฟังเถียงก็แล้วก็ไม่ฟังขู่ก็แล้วก็ไม่ฟัง ฟ้องแม่งเลย <laughs> ฟ้องแม่งเลย ดูว่าจะฟังเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่า
<laughs>
มันก็เลย
หนัก
ก็ด้วยธรรมะจะรักษาผู้ประพฤติธรรมเนี่ยมันก็จริงนะก็คือในสุดธรรมะก็รักษาอาจารย์ก็เป็นเกราะคุ้มครองให้อาจารย์เบียร์อยู่รอดปลอดภัยผมก็ยังเชื่อนะและผมก็เป็นหนึ่งในคนที่จะช่วยอาจารย์อย่างเต็มที่
อืม อืม
ด้วยใจจริงผมก็
สาธุสาธุ
จะมีวันที่15มั้งที่จะมีรายการหนึ่งไม่รู้อาจารย์รู้หรือยังก็คือจะนัดอาจารย์นัดผมแล้วก็อาจารย์อนันตชัยไปคุยกัน
ไม่รู้
นั่นแหละไม่รู้ก็ตายแล้วผมเอาความลับเข้ามาบอก <laughs> ก็
อี้อยู่เบื้องหลังตลอดตาโทรหาอี้อี้แกช่วยอาจารย์เร็วอี้ไปคุยกับพี่อนันตชัยพี่เปียกเร็วถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวยังไงดีฉันโทรไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ผม คือ
อ๋อ
คือคิดว่าตอนแรกอะที่บอกว่ามาคุยกันก่อนดีกว่าที่จะเป็นข่าวมาคุยอะไรกันได้
ใช่
อ๋อ
ก็จะดีกว่าพุทธศาสนาดีกับพระพุทธศาสนามากกว่า
อืมสาธุ
คืออาจารย์อนันตชัยเนี่ยกับผมก็ยังเคารพรักกันอยู่นะตรงนี้ผมก็ต้องพูดต่อหน้าลับหลังผมก็พูดเหมือนกันผมไม่ได้มีอคติอะไรกับท่านและผมก็เคยโทรคุยกับท่านเรื่องอาจารย์เบียร์ผมเคยร้องท่านหลายครั้ง
อืม
แล้วก็ท่านก็เมตตาผมบ้างแต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยพอดีมันอาจจะมีจังหวะช็อต feel ไปนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ใครว่าท่านนะเพราะท่านเอง ก็มีความตั้งใจที่ดีอ่ะแต่มุมมองของความเป็นนักกฎหมายอ่ะกับมุมมองของเราที่ไม่ได้เรียนกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะมองแบบ คนละมุมกันนะการตีความการมีไม้บรรทัดที่วัดกันคนละมุมอ่ะซึ่งผมอยากให้เข้าใจกันและกันและผมก็จะพยายามทำเต็มที่พี่ตาจะรู้ดีที่สุดแหละว่า
อืม ใช่
เราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าอาจารย์ก็ผมว่าอาจารย์เบียร์ก็อย่างเนี้ยอาจารย์อยู่ในร่างโปรดเนี่ยตอนนี้อาจารย์ก็จะคุยกับเราด้วยความ
อย่างมาก
นุ่มนวลด้วยความน่ารักอะไรเงี้ยแต่เวลาอาจารย์
น่ารัก อืม
<laughs> ผมก็เป็นก็ฟังอาจารย์ร่างปราบเนี่ยอาจารย์ก็จะแบบ
อยู่ในร่างปราบ <laughs> จะขัดใจหลายๆหลายๆคนมีแบบว่าครูบาอาจารย์หลายคนก็ฝาก
บางอันมัน ก็ดีนะอย่างเช่นอาจารย์พูดเนี่ยบางทีผมก็ไปใช้นะไอ้ร่างปราบเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอะพูดจริงแต่ว่าผมก็เอาไปใช้เช่นอาจารย์บอกว่า ไอ้คนที่เกลียดกูเนี่ยมันจะคอยส่องกูเนี่ยคอยส่องกูเนี่ยมาดูเลยว่ากูจะทำอะไรวันๆเนี่ย เห <laughs> มือนอะไรของนั่นอาจารย์เนี่ยมาตามดู ซึ่งผมมีคนที่เกลียดอยู่ 2-3 คนนะ
อืม
แล้วผมก็ตามดูมันจริงๆอ่ะเหมือนที่อาจารย์พูดเหมือนเป็นไอ้นั่นเลยจริงๆอ่ะผมก็ตามส่องมันว่า
โดนใจ
แม่งทำอะไรกูจะคอยฟ้องจะคอยอะไรมันยังไงเนี่ยต้องโดนใจมากแต่ว่านั่งนึกถึงโอ้โหแม่งคำของอาจารย์เบียร์นี่มันมา กระตุกจิตใจเราตอนที่เราแบบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะอย่างไอ้ทนายบางคนเนี่ยผมก็ไปส่องมันแล้วจะหาเรื่องมันยังไงเหมือนที่อาจารย์บอกเป๊ะเลยอ่ะแต่ไม่ใช่นายอนันต์ชัยนั้นต้องแก้ข่าวก่อนทนายไอ้เลี่ยราดอะไรสักตัวหนึ่งผมก็โอ๊ยขอโทษ
กระทุง อืม
เริ่มอิน แล้วมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีโมเมนต์แบบนี้แล้วมันก็จะได้แบบ คือมนุษย์อะนะมนุษย์ถ้ามันไม่อะไรนะไม่หลอกตัวเองเกินไปอ่ะมันก็ต้องมีหลายหลายเวอร์ชัน
อืม
มันก็ต้องมีเวอร์ชันที่เราอยู่กับสังคมแบบเรียบร้อยสุภาพเป็นเวอร์ชันที่เราอยู่กับคนที่กันเอง
อืม
เวอร์ชันที่เราอยู่กับ ที่เราไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมี
ไม่มีเปลือกอืม
หน้ากากไม่ต้องมีอะไรเลยไม่มีเปลือกอะไรเลย
เป็นตัวเอง
แต่ว่าบังเอิญว่าณจุดนี้ คนมันอยากเห็น พอเป็นโซเชียลมีเดียมันก็ พื้นที่ส่วนตัวกับส่วนรวมมันแยกไม่ออกเช่นว่าอยู่บ้านแท้ๆอยู่ในห้องนอนแท้ๆแต่ไลฟ์สดอยู่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือส่วนรวมใช่ไหม
อืม
เคยมีเรื่องที่ถกเถียงเรื่องนี้นะฮะเช่นว่าอยู่ในห้องนอนมันควรจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่เมื่อไลฟ์ออกไปเมื่อไหร่เนี่ยมันเลยความเป็นส่วนตัวไปแล้วเพราะนั้น มันก็เลยมีเส้นแบ่งบางๆระหว่างความรู้สึกคาดหวังของคนที่ยังเห็นว่าความเป็นส่วนรวมเนี่ย ยังควรจะมีคือต้องมีท่าทีมี action มีความเป็นแบบเคารพมีมารยาทมีวัฒนธรรมกับคนที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นส่วนตัวว่าเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะกูชอบแบบเนี้ยหรือกูเลือกเองกูไม่ชอบกูก็เลื่อน ประมาณนี้ครับมันก็คือเป็นห่วงเวลาของการปะทะกันระหว่างสิ่งที่เป็นความเป็นส่วนตัวกับส่วนรวมประมาณนี้ครับ
มีสิ่งหนึ่งอยากฝากพอพูดแล้วก็นึกถึงคำตอนนั้นที่ไปทำคอร์สแล้วพาน้องกิ๊กไปเข้าไปเจอพระอาจารย์สมทบครั้งแรกอะค่ะ อันหนึ่งที่พระอาจารย์สอนเลยคือเรื่องโซเชียลมีเดียถ้าเราสร้างโซเชียลมีเดียที่ดีแล้วเสพโซเชียลมีเดียหรือศึกษาในโซเชียลมีเดียที่ดีเงี้ยค่ะตราบใดที่มันยังหมุนวนอยู่ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะต้องได้กุศลอยู่ตลอดเวลา ตรงข้ามค่ะถ้าโซเชียลมีเดียนั้นมันเป็นอกุศลแล้วใครก็แชร์ไปแล้วทำให้เกิดความแบบเป็นมิจฉาทิฏฐิขึ้นในเขาค่ะ ไม่ว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเราหมดชีวิตไปแล้วกรรมนั้นก็ยังจะตามส่งผลให้เราอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในการที่เราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดียถ้าเราแบบสามารถสร้างกุศลได้มากๆเหมือนที่อาจารย์ทำแล้วพวกเราก็พยายามที่จะช่วยๆกันทำเนี่ยมันก็จะเป็นกุศลให้ตัวเราแล้วก็ยังส่งผลตลอดต่อเนื่องในทางตรงข้ามเวลาจะคอมเมนต์อะไรจะทำอะไรอ่ะก็ให้ตั้งสติเพราะว่าอะไรที่เราทำแล้วคนเสพแล้วมันเป็นอกุศลน่ะแล้วเขาเสพต่อไปแล้วมันก็ยังเป็นอกุศลเราก็ต้องรับผลนั้นต่อไปอะค่ะ
อกุศลมีเดีย
ขอบคุณค่ะ
คือ
ใช่
ฟังแล้ว
สุดท้าย
อกุศล
อยาก
เนี่ย
มีเดีย
ไม่ฟัง
ผมอยากจะบอกนิดเดียวคือว่า
เออ
โทษพี่กิ๊กอ่ะนิดเดียวเดี๋ยวลืม
เอี้ยวเลยนะ
เอี้ยวเลย
คือผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยปัญหาเรื่องสื่อเนี่ยมีปัญหาใหญ่มากเลยนะ
เอี้ยวเลยไหม
คือผมเนี่ยมีโอกาสกำลังเขียน คือผมส่งยื่น จะเรียกว่าอะไรปัจจุบันผมทำชมรมสันติประชาธรรมเนาะผมก็เลยจับประเด็นเนี้ยในเป็นหนึ่งในปัญหาสังคมที่ผมอยากจะแก้ไขคือปัญหาที่เด็กเสพสื่อ แล้วผมก็เอาเรื่องนี้ไปเสนอ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้พยายามผลักดันเป็นกฎกติกาเหมือนหลายๆประเทศเนี่ยเขามี
อืม
นะครับดีใจที่หลายๆประเทศในช่วง 2-3 ปีนี้เริ่มจะ ตื่นตัวเรื่องนี้แล้วก็เริ่มมีมาตรการอย่างเช่นสวีเดนฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ยนะครับมีมาตรการคุ้มครองเด็ก แต่เขาเนี่ยเข้มข้นมากนะ0 ถึง 12 ขวบเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้เด็กเนี่ยเสพโซเชียลมีเดียแล้วก็จะมีช่วงที่แบบว่า0 ถึง 2 ขวบนี่ห้ามเลย แล้วก็3 ถึง 5 ปีเนี่ยให้น้อยที่สุด วันละไม่เกินชั่วโมงแล้วต้องไม่เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ดีและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นแบบ ให้อยู่กับสังคมที่เป็นจริงอะ มากขึ้นอย่างฝรั่งเศสอย่างอะไรเงี้ยให้เด็กกลับอย่างสวีเดนอันหนึ่งสวีเดนจำได้แล้วให้เด็กกลับไปคัดลายมือ ไปจับดินสอไปจับอะไรที่มันเป็นกายภาพได้ออกกำลังกายได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่มากกว่าเรื่องอยู่กับมือถือทั้งวัน อันนี้ก็จะสอดคล้องกับที่ หลายๆคนพยายามคิดพยายามทำอยู่เดี๋ยวถ้าคิดออกมากกว่านี้น่าจะบอกแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับเชิญพี่กิ๊กขอโทษที
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่อยากจะบอกว่าพี่กิ๊กก็ไม่ค่อยได้เสพข่าวเท่าไหร่นะช่วงนี้มันเป็นนักเรียนเรียนหนังสือ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ฟังข่าวอะไร แต่แค่ฟังแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยธรรมะเนาะไม่ว่าจะทุกข์เจียนตายยังไงเราก็จะไม่ทิ้งธรรมะ ไม่ว่าจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นก็อย่าลืมเพียรรักษาจิตให้มีกุศลนะคะ ทุกอย่างมันก็เป็นแค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นและสุดท้ายมันก็จะต้องผ่านไป สุดท้ายเป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร